พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังจังหวัดภูเก็ตในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมฝึกซ้อมและทรงร่วมในการแข่งขันเรือใบชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้าซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบขนาดใหญ่ประเภทคิวโบ๊ทในเรือที่ชื่อว่า วา ยู ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง ซึ่งมีนายเควินวิทคราฟเป็นประธานกรรมการจัดการแข่งขันเรือใบภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้าเป็นกัปตันเรือและมีนางสาวนพเก้าพูนพัฒน์เจ้าของสองเหรียญทองเอเชียนเกมในปี สองพันสิบ และปี สองพันสิบสี่ ลงแข่งขันในเรือลำนี้อีกด้วยครับซึ่งพระองค์ได้ทรงลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมทั้งการบังคับเรือและการดูทิศทางของลมสำหรับเรือที่ทรงลงแข่งขันในประเภทคิวโบ๊ทจะมีผู้เข้าแข่งขันอยู่บนเรือได้ สิบห้า คนซึ่งในการแข่งขันภูเก็ตคิงคัพรีกัตต้าเรือวายูได้ลงแข่งขันไปแล้วจำนวน สาม วันโดยทำคะแนนอยู่อันดับที่ สาม ของตารางคะแนนตามหลังทีมเรือฮอลลีวูดจากออสเตรเลียที่มีนายเรมอนโรเบิร์ตเป็นกัปตันทีมอยู่ สาม แต้มครับในขณะที่อีกหนึ่งความหวังของทีมเรือใบของไทยที่มีโอกาสคว้าแชมป์อยู่ในรุ่นเรือพรีเมียร์นะครับซึ่งเรือพายแปซิฟิกที่มีกัปตันอิทธินัยยิ่งสิริซึ่งเป็นแชมป์เก่าขึ้นนำเป็นอันดับที่หนึ่งของตารางโดยขึ้นนำเรือชาทูตของกัปตันปีเตอร์เคมเมอร์เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นโดยวันนี้เป็นวันหยุดพักการแข่งขันก่อนจะมาแข่งขันต่อในสองวันสุดท้ายนะครับก็คือในวันที่ แปดถึงเก้า ธันวาคมนี้ที่หาดกะตะจังหวัดภูเก็ตครับ